สวัสดีค่ะ ไตปาวันนี้ขอเสนอเมนูหมึกยัดไส้ผัดพริกเกลือ รสชาติจัดจ้านครบรส ไส้แน่นเต็มคำ เนื้อหมึกเด้งกรอบ ไส้นุ่มชุ่มฉ่ำ ด้วยแป้ง MR 101L และ CWN6 มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาหมักหมูกันก่อนเลยนะคะ นำหมูสับมาหมักกับสามเกลอ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย และผงอร่อยเชฟนอต แล้วตามด้วยแป้ง MR 101L และ CWN6 ตัวช่วยเพิ่มความเหนียวแน่นชุ่มฉ่ำให้กับเนื้อของเราค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีก็เตรียมนำไปยัดไส้ได้เลย นำไส้หมูที่เตรียมไว้มายัดใส่หมึกให้แน่น แล้วกัดไม้จิ้มไว้ที่ด้านปลายแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนำหมึกไปนึ่งด้วยไฟแรงในน้ำเดือดประมาณ 7 นาที หรือจนกว่าตัวไส้จะสุกดีเลยนะคะ เมื่อสุกดีแล้วก็ยกออกมาพักไว้ได้เลย ขั้นตอนสุดท้ายเรามาผัดพริกเกลือกันค่ะ ตั้งกระทะไฟกลาง ใส่น้ำมัน ตามด้วยกระเทียม ผัดจนเริ่มเหลืองหอม แล้วใส่พริกและหมึกลงไปได้เลย ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว เกลือ น้ำตาลทราย และผงอร่อยเชฟนอตค่ะ คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันดีก็พร้อมจัดจานเตรียมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้หมึกยัดไส้ผัดพริกเกลือ รสชาติจัดจ้านครบรส ไส้แน่นเต็มคำ เนื้อหมึกเด้งกรอบ ไส้นุ่มชุ่มฉ่ำ ด้วยแป้ง MR 101L และ CWN6 ตามฉบับไตปากันแล้วค่ะ
คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ